สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kanya Gamer นะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Project Hospital ใน อี พี ที่ห้ากันแล้วนะคะ หลังจากที่เราสร้างเป็นห้องผ่าตัดไปแล้วก็ซื้อรถพยาบาลหนึ่งคันนะคะ วันนี้ก็น่าจะไปรับผู้ป่วย รับคนไข้มาโรงพยาบาลเราได้แล้ว แล้วก็น่าจะทำการศัลยกรรมผ่าตัดนะคะ ในวันนี้เนาะ เราก็คิดว่าเราน่าจะสร้างห้องอายุรกรรมนะคะโอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็รอตอนเช้าก่อน อีกแป๊บนึงก็จะตอนเช้าแล้ว คือทางเราก็ได้ไปแอบใช้หนี้มาด้วยนะคะ เพราะว่าเราสำเร็จ quest ไปหนึ่ง quest เขาก็ให้เงินมาห้าหมื่นเนาะ เราก็เอาไปใช้หนี้ให้หมดเลยนะคะตอนนี้เงินเราก็บวก สองพัน เนาะ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ คนนี้เป็นอะไร เป็นผังผืดในตับ พังผืดในตับต้องนอนโรงพยาบาลไหมอะ อันนี้ไม่รู้นะ น่าจะกลับบ้านได้ไหม อ๋อ กลับบ้านได้ โอเค ผู้ป่วยเราก็ ห้าสิบสาม คนเนาะ ที่จะมาโรงพยาบาลอาจจะมาหรืออาจจะไม่มาวันนี้ก็ได้ ตอนนี้ ambulance เราก็ยังเนาะ ยังไม่ ยังไม่ได้ไปรับคนไข้มา ค่าซ่อมบำรุง โอเคไปแล้ว พูดปุ๊บไปปั๊บ คนไข้กำลังทรุดลง พยาบาลน่าจะมาช่วยได้นะร่างกายขาดน้ำ โอเค เขากำลังวิ่งมานะคะ เดี๋ยว ambulance เขาก็จะมาจอดตรงนี้เนาะ เดี๋ยวรอดู รอดู เขามาผ่าตัดยังอะ ยัง ห้องว่างมีแค่ห้องเดียวเอง โอเค เขามาแล้ว มาส่งผู้ป่วยเขาเป็นอะไร โอ้ เสียงดังมาก ambulance เขาเป็นอะไรเอ่ย โห หลายอย่างเนี่ยคาดว่าจะเป็นเนาะ อาจจะเป็น ที่นั่งเต็ม สร้างที่นั่งให้เขาเพิ่มดีไหมเนี่ย คนไข้กำลังทรุดลง โอเค ตอนนี้รักษาไปแล้ว ยี่สิบสอง คนนะคะ เดี๋ยวเราคิดว่าเรา จะทำอะไร ตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่ สร้างเป็นห้องเอ็กซเรย์ดีกว่า ห้องเอ็กซเรย์ เดี๋ยวสร้างเป็นข้างหลังเนาะ เงินเหลือสี่หมื่นสอง เอาเป็นห้องอะไรดี ซี ที โอเค ซี ที แล้วก็ แต่ว่ามันแพงนี่ ของแพงใช่ไหม สามหมื่นสี่ แพงอยู่นะ อ่ะ ย้ายย้ายย้าย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้สร้างห้อง ซี ที สแกนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็หมดงบไปประมาณเกือบ ห้าหมื่น อยู่นะ หมดเยอะอยู่ นะคะ ตอนนี้ผู้ป่วยของเราก็ สามสิบสาม คน เอ้า รอตรวจนาน รอตรวจนานได้ไง รอตรวจนานหรือเปย์ไม่พอ โอเค รถพยาบาลไปอีกคันแล้ว โอเค ได้เงินมาแล้วนะคะ เป้าหมายประกันสำเร็จ ศัลยกรรมผ่าตัดหนึ่งครั้งเนาะ แอบผ่าตัดตอนไหนเนี่ยไม่ได้ไปดูเลย โอเค ผ่าตัดเสร็จแล้ว <laughs> ไม่ได้ไปดูเลยค่ะ ได้เงินมาอีกห้าหมื่น เราคาดว่าเราน่าจะสร้างเกี่ยวกับอันนี้ดีไหมเนี่ย เอ่อ ห้องปฏิบัติการทางการแพทย์เนาะ โอเค ห้องปฏิบัติการเนื้อเยื่อไปเลย ห้องหนึ่งโอเคค่ะ หลังจากที่เราสร้างห้องปฏิบัติการเนื้อเยื่อไปแล้วเนาะ อุ๊ย รถพยาบาลมา เสียงดังเช่นเคย โอเค วันนี้เขาเป็นอะไรมา ตับช้ำ เฮ้ย เขาจะเป็นรักษาแบบเบื้องต้นไปเนาะ ตรงนี้ แล้วก็นอนโรงพยาบาลด้วยเตียงเต็มไหม ก็ยังไม่เต็มนะคะ ตอนนี้เขากำลังผ่าตัดอยู่นี่ โอเค ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาเป็นไร ไส้ติ่งอักเสบ ตอนนี้เขาก็นอนเนาะ พยาบาลเขาก็จะมาดูเวรอะไรแบบนี้ ผัดกันดูนะคะ ก็จะมาคอยดูว่าเป็นไงอะไรบ้าง ตอนนี้เงินก็เหลืออยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน เนาะเราควรจะเอาไปสร้างอะไรดี ตรงนี้ก็คือครบแล้ว อ่ะ เป็นอายุรกรรมใช่ไหม อายุรกรรมค่อยเอาไว้สร้าง อี พี หน้าดีกว่า เพราะว่า อี พี นี้น่าจะเอาเป็นห้องแบบ เอ็กซเรย์ เดี๋ยวเอาตรงนี้ด้วย ห้องเก็บอุปกรณ์ค่ะ ห้องแม่บ้าน เอาที่จริงเราก็ควรสร้างห้องพักพนักงานนะเนี่ย โอเค ตอนนี้คนไข้ก็ สี่สิบสาม คนนะคะ อีกสองคนเองจะครบ quest โอเค มาแล้วหนึ่ง มาแล้วสอง โอเค น่าจะได้ ตอนนี้เขากำลังเปลี่ยนเวรอยู่ เป็นอะไรมา หลอดอาหารอักเสบ คนนี้ล่ะ ลำไส้อักเสบเฉพาะบริเวณ รอเตียงนาน เฮ้ย รอเตียงอะไรนานเนี่ย โอเค สำเร็จ quest แล้ว ได้เพิ่มมาอีกยี่สิบห้าคนค่ะ รอเตียงนานก็น่าจะเป็น เฮ้ย เตียงอะไรอ่ะ ไอ ซี ยู ก็ไม่น่าใช่ รอเตียง อ๋อ เตียงเต็ม เอ่อ ต้องสร้างแล้วแหละ เอาจริง มีเงินอยู่ สามหมื่นแปดพัน สร้างไปตรงนี้ อ่ะ โอเค น่าจะได้แล้วแหละ เตียงจำเป็นในการรักษาการผ่าตัดช่องท้องเหรอ เตียงถูกใช้งานอยู่หรือสตาฟของคุณยุ่งเกินไปเป็นเวลานาน น่าจะเตียงเต็มเมื่อแหละ เขายังไม่มา โอเค เป้าหมายสำเร็จแล้วนะคะ ได้เงินมาอีกห้าหมื่น โอเค รอเตียงนานกันจังเลย น่าจะสตาฟยุ่งว่าแหละ เราจ้างสตาฟน้อยเกินไปมั้ง เดี๋ยวจ้างต่อสตาฟเนี่ย อันนี้ห้องพยาบาลเนาะ อ๋อ สตาฟมีแค่คนเดียวตอนกลางคืน มาแล้ว ไปจ้างอีกจ้างอีกสองคน ว่าแล้ว โอ้ย กำลังจะไปแล้ว คือตอนนี้มีเงิน เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ เราควรซื้อรถพยาบาลอีกไหม เออ เก็บเงินไว้ดีกว่า เก็บเงินไว้ก่อน ห้ามใจตัวเอง ห้ามใจตัวเอง <laughs> โอเคแล้วเนาะ โรงพยาบาลเราก็ยังวุ่นวายอยู่นิดนึง มีคนนี้มานอนห้องนี้ไหมก็ยัง เดี๋ยวใน อี พี หน้าน่าจะสร้างลิฟต์ทางนี้นะคะ เพราะว่าเขาไปไกลเกิน อ่ะ เป็นผู้ป่วยฉุกเฉินไปเลย รีบมาให้หน่อย ตอนนี้ก็กำลังจะเปลี่ยนกะแล้วนะคะ อีกสองชั่วโมง โห คนไข้นอนเต็มเลย คนนี้เป็นอะไร โรคไตเรื้อรัง นี่ไส้ติ่งอักเสบ ไส้ติ่งอักเสบก็คือต้องผ่าเนาะ นิ่วในกระเพาะอาหารคนเนี้ย โอเค อ่ะ คนไข้กลับบ้านใช่ไหมนั่นน่ะ อ๋อ ตอนเช้าเขาไปเข้าห้องน้ำ ตกใจหมดตื่นไปเข้าห้องน้ำกันพร้อมกันเนี่ย โอเค เขากำลังเตรียมที่จะผ่าตัดนะคะ เขาเป็นอะไรคนนี้ ฮะ ช่องอะไร ช่องทะลุที่ลำไส้ เขากำลังเตรียมที่จะผ่าตัด อืม เลือดสาดจ้ะ โอเค ผ่าตัดสำเร็จเรียบร้อย โห สองพันแปด เดี๋ยว อี พี หน้าก็น่าจะสร้างห้องอายุรกรรมนะคะ แล้วก็ เอ่อ น่าจะนะ น่าจะสร้างเป็นห้องผู้ป่วย ไอ ซี ยู เพิ่มขึ้นเนาะ โอเคค่ะ อี พี นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ อี พี หน้าจะมีอะไรเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Kanya Gamer ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ